สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะเมีย ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ อิทธิพลของไพ่ดาบเลยนะ เข้ามาทับในตำแหน่งของคนที่เกิดปีมะเมียนะ เดือนไหนที่มีไพ่ดาบเดือนนั้นนะคือเดือนที่เหนื่อย เป็นเดือนที่มีอุปสรรค เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นเดือนที่ต้องระวังต้องควบคุมนะ ทั้งเรื่องของการงาน การเงิน และเรื่องของความรัก สุขภาพ และเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ ฉะนั้นเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาให้เราต้องแก้ไข อาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยกับการใช้ชีวิตนะคะ หรือว่านะคะ อาจจะรู้สึกนะคะ ขาดพลังก็ได้นะคะ ฉะนั้นยังต้องดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็สร้างในเรื่องของพละกำลังให้มากๆหน่อย แต่ทุกอย่างต้องยืนอยู่บนความรอบคอบ ถามว่าเดือนนี้มีปัญหาเคราะห์ไหมมีนะคะ คนที่เกิดปีมะเมียเองอาจจะต้องหาเวลานะคะ ไปตรวจสุขภาพหรือว่าไปทำบุญนะ ไปสะเดาะเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะ หรือว่าบริจาคให้กับโรงพยาบาล เครื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะเข้าไปช่วยนะคะ วัดสร้างนะ ศาลาสร้างโบสถ์ก็ได้ หรือว่าเมรุเผาศพ อันนี้มองว่านะคะ ยังเป็นอิทธิพลของไพ่ที่เป็นบุญกุศลนะ จะเข้ามาทอนปัญหาให้ แต่สิ่งที่ต้องมีก็คือเรื่องของสตินั่นแหละนะคะ อย่าใจร้อน แล้วก็นะคะ ต้องรอบคอบนะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตให้มากที่สุดนะคะ ก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การช่วยเหลือนะคะ หรือว่าเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ ก็ยังเข้ามาอยู่สำหรับคนที่เกิดปีมะเมียนะ โดยเฉพาะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ยังเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน หรือยังเข้ามาให้การช่วยเหลือกันอยู่นะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้นะคะ ก็อาจจะมีการลงทุนน่ะ หรือมีเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกัน แต่ยังต้องระวัง เพราะอาจจะมีปัญหาหรือมีความเสี่ยงนะ กับเรื่องของการเงินหรือการลงทุนตรงตำแหน่งนี้นะคะ ฉะนั้นต้องคุยกันให้รอบคอบนะคะ ต้องวางแผนให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ ต้องมีรายละเอียดนะคะ ในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนกันอย่างชัดเจนนะคะ และตำแหน่งนะของบ้านอยู่อาศัยถือว่าตำแหน่งของตัวบ้านดี มีอิทธิพลของไพ่การเงินไหลเข้าตัวบ้าน ถือว่าการเงินค่อนข้างเกิดสภาพคล่องแต่ค่าใช้จ่ายมาก โดยเฉพาะบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังผ่อนบ้านนะคะ หรือแม้แต่กำลังสร้างบ้าน หรือบางคนมีค่าเช่าร้าน หรือกำลังคิดจะต่อเติมซ่อมแซมนะคะ อันนี้ต้องวางแผนการเงินให้ดี ไม่งั้นค่าใช้จ่ายจะมากนะคะ ฉะนั้นถือว่าบ้านน่ะกับร้านน่ะดึงดูดการเงินนั่นแหละ แต่ต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงนะ จะได้ไม่มีค่าใช้จ่ายที่บานปลายนะคะ แต่ถ้าถามว่า กำลังจะขายบ้านล่ะ หรือกำลังจะเซ้งกิจการน่ะถามว่าจะสามารถนะคะขายหรือเซ้งกิจการได้ไหม มีโอกาสค่ะตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะก็เป็นตำแหน่งที่นะคะยังส่งผลดีอยู่นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันน่ะซึ่งก็ต้องไปปรับด้วยเรื่องของปัญหาความคลาดเคลื่อนเรื่องของเงื่อนไขเรื่องของสัญญาเอกสารหรือการเจรจาบางอย่างนะคะซึ่งก็ต้องไปปรับกันด้วยในตำแหน่งนี้นะคะและตำแหน่งนะคะของบริวารถือว่านะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องบริวารบ้างนะคะแต่บริวารก็เป็นคนเก่งนะเป็นคนที่มีความคล่องตัวกับเรื่องของการทำงานนะคะแต่ค่อนข้างอารมณ์ร้อนฉะนั้นคนที่เกิดปีมะเมียนะคะอาจจะต้องระวังเรื่องของการกระทบกระทั่งกันกับตำแหน่งของบริวารด้วยแต่บริวารนี่พูดยากนะแต่ว่าค้าขายเก่งอะนะคะฉะนั้นถือว่านะคะถ้ายังสร้างกำไรให้กับคนที่เกิดปีมะเมียอยู่นะคะเราก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงและตำแหน่งของลูกหรือหลานนะก็เป็นตำแหน่งที่อาจจะต้องไปทำความเข้าใจเหมือนกันลูกหลานจะดื้อลูกหลานจะไม่ค่อยเชื่อฟังนะคะแต่ก็นะคะเป็นตำแหน่งที่เรานะคะไม่ต้องไปกังวลใจอะนะคะเพราะเขาไม่ได้ต้องการพึ่งพาคนที่เกิดปีมะเมียนะเพราะเขาสามารถสร้างการเงินนะคะหรือสามารถดูแลตัวเองได้นะคะฉะนั้นก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งนะคะที่ยังมีความเก่งนะคะหรือว่ามีความคล่องตัวกับเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่แต่สิ่งที่เราต้องไปใส่ใจก็คือต้องไปคุยนะทำให้เกิดความเข้าใจกันหรือว่าต้องไปนะคะพยายามเตือนด้วยว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตนะเป็นคนที่เก่งก็จริงแต่อย่าเชื่อใจคนง่ายแล้วก็อย่าใจร้อนมากนะคะจะทำให้เรื่องของโอกาสต่างๆยังส่งผลดีอยู่นะคะและตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆนะคะอาจจะเข้ามาสร้างความก้าวหน้านะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของข่าวนะเรื่องของการงานเรื่องของการลงทุนมาให้นะคะในตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีแต่คนที่เกิดปีมะเมียเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมรับความช่วยเหลือจากใครเพราะถ้ามีความช่วยเหลือเข้ามาปุ๊บจะเป็นคนที่มาคิดก่อนละว่าไอ้การช่วยเหลือนั้นน่ะมันเป็นการช่วยเหลือที่เกิดประโยชน์กับตัวเองหรือเปล่านะคะฉะนั้นถือว่าไม่เสียหายนะคะแต่ก็ถือว่าดวงชะตานี่ไงก็มีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะหรือเข้ามาพูดคุยนะคะคนที่เกิดปีมะเมียเนี่ยถึงจะมีอิทธิพลของไพ่นะคะสิบดาบแหละนะคะแล้วก็อิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาบ้างนะคะแต่ก็เป็นเดือนที่เป็นนักสู้นะคะเป็นเดือนที่พยายามจะแก้ไขปัญหาหรือว่าพยายามปรับเปลี่ยนในเรื่องของอุปสรรคให้เป็นโอกาสนะคะแล้วก็จะเป็นเดือนที่เราพยายามจะมองหาในสิ่งที่เรามีนะคะแล้วนำมานะทำให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะซึ่งไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่ายังไงเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนนะคะที่น่าที่จะผ่านไปได้รวมถึงนะคะคนที่อายุน้อยกว่านะคะหรือว่า คนที่กำลังเพิ่งเริ่มต้นทำงานนะคะหรือว่าผู้ใหญ่นะคะก็ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะเป็นอย่างดีอยู่นะคะการทำงานของคนที่เกิดปีมะเมียเนี่ยนะคะอาจจะเป็นช่วงต้นเดือนที่ค่อนข้างมีปัญหานะเรื่องของการปรับเปลี่ยนบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานถูกบีบให้ออกจากงานบางคนอยู่ในช่วงที่นะธุรกิจเดินหน้าค่อนข้างยากนะคะเพิ่งเริ่มต้นหรือบางคนกำลังจะเซ้งกิจการหรือมีเรื่องของการพูดคุยกันปรับเปลี่ยนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจด้วยนะคะฉะนั้นความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานนะคะหรือการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายหรืออุปสรรคมันเข้ามาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยนะขอให้อดทนละกันเพราะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมันคือโอกาสแต่ถ้าคนไหนไม่มีการปรับเปลี่ยนแต่มีความคิดจะลงทุนใจเย็นในช่วงต้นเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราต้องเรียนรู้ต้องหาข้อมูลไปก่อนนะคะ มองว่าพอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะในเรื่องของการทำงานต่างๆจะเริ่มดีมากขึ้นนะคะแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือนะคะหรือได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีสำหรับคนที่เกิดปีมะเมียด้วยคือต้นเดือนเนี่ยพอมันมีไพ่อุปสรรคเข้ามาใช่ไหมมันทำอะไรมันทำยากมันลงทุนอะไรมันก็ติดต่อยากอ่ะมันทำอะไรมันก็เหมือนกับติดขัดไปหมดน่ะนะแต่พอเข้าไปสู่นะคะในช่วงที่เป็นเวลาที่ดีละก็คือตั้งแต่กลางเดือนไปเริ่มราบรื่นละหาเงินได้ดีขึ้นทำงานได้คล่องขึ้นนะคะแล้วก็นะคะประสบความสำเร็จทุกเรื่องเลยนะคะฉะนั้นถือว่าการทำงานนะคะอาจจะมีเรื่องให้เหนื่อยบ้างนะคะแต่ยังไงก็ยังแก้ไขปัญหาไปได้นะคะแล้วคนใกล้ชิดคนรักหรือคนในครอบครัวนะคะหรือว่าคนที่เรารู้จักเนี่ยนะก็ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ต้องมองว่าต้องระวังนะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่การถูกหลอกถูกโกงเนี่ยยังเข้ามาอยู่นะคะฉะนั้นไม่ควรเคลื่อนไหวด้านการเงินปริมาณมากๆคนไหนที่จะลงทุนนะคะแล้วจะไปกู้เงินมาลงทุนอันนี้ขอให้แบบวางแผนให้ดีนะเพราะว่าเรื่องของการลงทุนที่มีปริมาณมากจนเกินไปนะคะอาจจะทำให้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่ได้นะคะฉะนั้นอย่าลงทุนเยอะโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนเนี่ยต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายให้มากที่สุดระวังการถูกหลอกถูกโกงนะคะมองว่าเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนไปแล้วการเงินจะเกิดสภาพคล่องมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีมะเมียคือเป็นเดือนที่อิทธิพลของไพ่การเงินมันมีการหมุนจ่ายค่อนข้างมากนะคะแต่ช่วงต้นเดือนเนี่ยโดยเฉพาะช่วง สิบวันแรกเนี่ยช่วงนี้ช่วงอันตรายนะในเรื่องของการใช้จ่ายฉะนั้นอย่าใช้จ่ายนะคะเกินตัวแล้วก็รอบคอบเรื่องเอกสารทุกอย่างด้วยนะคะพอเข้าไปสู่ในช่วงแบบปลายเดือนไปแล้วอ่ะหรือกลางเดือนน่ะนะการเงินการทองก็จะเริ่มหมุนได้ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็มีโอกาสนะคะที่จะมีเรื่องของการเงินที่กลับมามีสภาพคล่องตัวมากกว่าช่วงต้นเดือนนะคะคนไหนนะที่ อยู่ในช่วงที่กำลังจะขายทรัพย์สินนะคะ หรือว่าขายบ้านขายที่นะคะ เซ้งกิจการนะคะ ถือว่าจะขายได้ไหมก็น่าจะขายได้แหละ แต่ถ้าไม่รีบร้อนนะคะ ก็ยังไม่ควรรีบขายนะ ประกาศไปก่อนนะคะ ถ้าได้ตามจำนวนเงินที่เราต้องการค่อยขาย ค่อยเซ้งกิจการ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ตามจำนวนที่เราต้องการ ก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ใจเย็นๆไปก่อนนะคะ ถึงไงการเงินก็ขึ้นแล้วนะคะ ถามว่าขายได้ไหมขายได้นั่นแหละนะคะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจกับเรื่องของการเงินด้วย เพราะอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาปุ๊บ เงินอาจจะน้อยลงนะคะ หรือมีการเงินที่เราเสนอไปได้เท่านี้แหละ แต่ค่าใช้จ่ายมันเข้ามาทำให้เรื่องของการเงินน่ะนะคะ มันลดลงอ่ะ เพราะเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ คนไหนที่กำลังจะต่อเติมซ่อมแซมบ้านนะคะ ก็วางแผนงบประมาณให้ดีหน่อยนะคะ บางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องที่เรื่องทางนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ก็ได้นะคะ ฉะนั้นช่วงต้นเดือนอยากให้รอบคอบเรื่องการเงิน เรื่องของการค้ำประกันให้หลีกเลี่ยง เรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะ ก็ต้องระวังค่ะ มองว่าถ้าจะลงทุนก็ควรจะลงทุนในช่วงกลางเดือนไป จะเกิดประโยชน์มากกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสด มีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสนะคะ ที่จะพัฒนานะคะ แต่ระวัง จะไปรักคนที่มีเจ้าของ หรือต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามาเขามีคู่ หรือมีครอบครัวหรือยัง แต่ถ้าถามว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีโอกาสจะพัฒนาไหมมีนะคะ ยังมีไพ่ที่เรารักเขาเขารักเราอยู่ หรือคนที่เกิดปีมะเมียเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นคนที่นะถูกเลือกในเรื่องของการคบหาอยู่ เพียงแต่ต้องรอบคอบอ่ะ ถ้ายังเป็นโสดอยู่ก็คบได้ แต่ถ้าไม่ได้เป็นโสดนี้ต้องระวังละนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาความหึงหวงกัน มีปัญหาเรื่องของมือที่สามนะ หรือมีความระแวงสงสัย มีความขัดแย้งกันค่อนข้างมาก คือบางคู่เนี่ยอาจจะแบบมีการแยกกันอยู่มาก่อนแล้วนะคะ แต่เดือนนี้นะคะยังมีอิทธิพลของไพ่ความรักที่ดีอยู่ ก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะกลับมาปรับกันได้นะ ฉันก็ถือว่าความสัมพันธ์ยังดีนะคะ แต่ถ้าคู่ไหนยังมองว่า ยังรักกันอยู่ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แต่ว่าคู่ครองคนรักแบบขับดึกนะคะ แล้วก็ชอบไปทำงานไกลๆ ไปนานๆนะคะ อันนี้ต้องระวังแล้วนะ อาจจะมีเรื่องของมือที่สามเกิดขึ้น ฉะนั้นต้องรีบไปกระชับความสัมพันธ์โดยด่วนนะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องรอบคอบนะ อิทธิพลของไพ่เสียหายเนี่ยก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการผ่าตัดนะคะ แล้วก็นะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะคะ หรือว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับบริเวณลำคอต่อมไทรอยด์ น้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะ ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบนะคะ แล้วก็ช่องท้องกระเพาะอาหาร ถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น บางคนมีอาการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆด้วย ฉะนั้นเดือนนี้ต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพ และก็อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต รวมถึงต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ จะทำให้ดวงชะตาดีมากขึ้น แล้วก็ตานะ สายตาเนี่ยบางคนเป็นวุ้นในตาเสื่อม หรืออาจจะเป็นต้อต่างๆด้วยนะคะ ฉะนั้นก็ต้องไปตรวจสายตานะคะ หรือต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อย แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองที่ต้องไปดูแลนะคะ ก็สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ หรือคนใกล้ชิดคู่ครองคนรักหรือญาติพี่น้องด้วยนะ ก็ต้องไปเตือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์ ถ้าทำธุรกิจด้านการเงิน บัญชีแล้วก็สินเชื่อ อันนี้มองว่าถูกโฉลก รวมถึงนะคะ คนที่ทำงานเป็นแพทย์ เป็นพยาบาล เป็นหมอกระดูก หมอฟัน คนที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ขายเหล็ก โลหะ อะไหล่ โรงกลึง ขายประตูม้วนต่างๆ ขายสังกะสีนะคะ แล้วก็ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเครื่องจักรต่างๆด้วยนะ คนที่ขายประกันนะคะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ คนที่ทำงานข้าราชการด้วยนะคะ อันนี้ก็มองว่ายังเป็นอาชีพนะคะ ที่เกี่ยวข้อง ถึงแม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนการยกย้ายนะคะ แต่จะไม่มาก แต่ก็ต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำงาน ควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อน เพราะไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ไพ่ของการยกย้ายนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ประกอบอาชีพด้านนี้ การทำงานอาจจะติดขัดไม่ราบรื่น บางคนที่ถูกบีบให้ออกจากงานนะคะ แต่ว่าอาจจะมีเงินชดเชยนะ หรือว่าบางคนที่อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังจะขายกิจการก็ได้นะคะ ถือว่าอาจจะมีปัญหาต้องแก้ไขแหละ แต่ยังส่งผลดีกับเรื่องของการเงินอยู่นะ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเดือนที่เราไม่สามารถแก้อะไรได้นะ แต่ต้องพยายามนะคะ เก็บเกี่ยวในเรื่องของผลประโยชน์ของตัวเองให้มากที่สุด อันนี้มองว่างานอาจจะติดขัดแต่เงินสวยนะ ไพ่การเงินต่างๆยังดีอยู่นะคะ ถ้ากำลังมีความคิดจะขายอะไรอ่ะ ถามว่าจะขายได้ไหมขายได้นะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของรายได้ที่ดีด้วยนะคะ บางคนก็มีเรื่องของการเงินชดเชยเกิดขึ้นแหละนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนี้อาจจะมีคนเข้ามาคุยนะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนายากนะคะ เอานี้ต้องพัฒนากันไปก่อนนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ต้องรอบคอบด้วย จะมีปัญหารักสามเศร้า ปัญหามือที่สาม เรื่องของการไม่เข้าใจกัน เรื่องของความขัดแย้งอาจจะเข้ามาโดยเฉพาะเป็นคู่ที่อยู่กันด้วยเรื่องของหน้าตาสังคม หรือเรื่องของผลประโยชน์เท่านั้นนะคะ สุขภาพร่างกายก็อุบัติเหตุการผ่าตัด อยากให้ระวังถือว่าเป็นเดือนที่มีเคราะห์นะ อาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นะคะ การทำงานนี่ถือว่าเป็นการทำงานที่ยังส่งผลดีนะ โดยเฉพาะอาจจะมีเรื่องของการลงทุนเพิ่ม หรือมีเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ ถือว่าการงานยังดีแหละ โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการเงินนะคะ หรือตามสื่อออนไลน์ต่างๆ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือเรื่องของการทำงานยังมีความผิดพลาดเกิดขึ้นอยู่นะคะ ฉะนั้นยังต้องวางแผนหรือแก้ไขระบบการทำงานให้ดีด้วยนะ โดยเฉพาะคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานเนี่ยนะคะ อาจจะต้องพูดคุยกันให้ชัดเจนนะคะ แต่ถ้าทำงานด้วยกันแล้วคุยกันเรียบร้อยนี่ก็มองว่ายังเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่น่าจะไปต่อได้ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้เข้ามาแต่ยังหมุนเงินเยอะนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยยังมากนะ ฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินดวงมีโอกาสที่จะใช้จ่ายมาก แล้วก็มีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนไหนที่ทำธุรกรรมด้านสื่อออนไลน์อ่ะ อันนี้ต้องวางแผนหรือต้องรอบคอบหน่อยนึง ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่ว่ายังไม่ใช่รักแท้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักนะคะ ต้องพยายามปรับกันให้มากหน่อยเดือนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของมือที่สาม หรือความรักนะคะ อาจจะมีปัญหานะ ฉันต้องปรับกันให้เยอะ คือปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะ ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินบัญชีสินเชื่อ อันนี้มองว่าส่งผลดีแม้แต่คนที่ทำธุรกิจนะคะ อันนี้ก็มองว่าเกิดโอกาสหรือคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ถือว่าการทำงานนี้ยังค่อนข้างนะคะ ก้าวหน้ามากๆเลยนะคะ คุณสุภาพสตรีถือว่าเด่นหรือว่าคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือธุรกิจด้วย ก็เข้ามาส่งเสริมดวงชะตานะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะ ถึงจะเป็นเดือนที่มีอิทธิพลของไพ่การหมุนจ่ายเงินนะคะ แต่เป็นเดือนที่การเงินยังหมุนจ่ายเพื่อเกิดประโยชน์ แล้วการลงทุนน่ะก็ยังเกิดกำไรด้วยสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร รวมถึงคนไหนนะคะ ที่กำลังทำเรื่องกู้เงินจะมีข่าวดี คนไหนที่กำลังรอการเงินช่วยเหลือนะคะ ก็จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นมองว่าการเงินนี้ยังเกิดสภาพคล่องที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดนะ อาจจะมีคนเข้ามาคุยแต่ความรักเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องธุรกิจนะ เรื่องผลประโยชน์ยังช่วยเหลือกันอยู่ แต่อยากให้เติมความหวานให้กันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ถือว่าส่งผลดีมากๆสำหรับคนที่กำลังเรียนอยู่ แล้วก็กำลังรอการจบการศึกษานี่จะมีข่าวดี หรือคนที่เพิ่งเข้าไปฝึกฝนอบรมงานนะคะ แล้วรอการบรรจุหรือแม้แต่การโปรโมทก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นถือว่าดวงการงานดี คนที่อายุเกิน ยี่สิบสี่ ปีนะ ก็จะได้ลูกจ้างที่ดี ได้บริวารที่ขยัน ส่วนคนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปี เป็นช่วงเดือนที่ผู้ใหญ่จะเข้ามาอุปถัมภ์หรือสร้างโอกาสให้ การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ แล้วก็คนไหนที่กำลังขอทุนการศึกษานะคะ หรือว่ากำลังนะคะรอในเรื่องของการเงินต่างๆ ก็จะมีโชคเช่นเดียวกันนะ ส่วนเรื่องของความรักจะพบรักต่างวัยนะคะ แต่เป็นรักที่ดีนะคะ ก็ต้องแบบพัฒนากันไปอ่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ยังเข้าใจกันยังช่วยกันดูแลลูกอยู่นะคะ ฉะนั้นก็ถือว่านะคะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ปรับกันได้นะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีความคิดที่จะขยายธุรกิจนะคะ หรือว่าอาจจะมีความคิดที่จะกำลังรอในเรื่องของการต่อสัญญาก็ได้นะ สัญญางานนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการทำงานนี่ยังอยู่ในช่วงที่กำลังนะคะ ตัดสินใจหรือกำลังอยู่ในช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อนะ แต่ถามว่ามีโอกาสที่ดีไหมน่าจะมีโอกาสที่ดีนะคะ ก็ต้องพยายามเคลื่อนไหวในเรื่องของการเจรจาให้มากหน่อยนะคะ ก็ยังส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานอยู่นะ คนไหนที่กำลังมีความคิดที่จะซื้อที่หรือจะขายที่นะคะอันนี้ก็มองว่าไพ่ขึ้นละนะคะก็ถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี้รายได้ยังเข้ามาอยู่นะแต่การเงินหรือรายได้ยังไม่นิ่งนะหรือยังไม่ชัดเจนนะคะแต่ถือว่านะคะถ้ามีความคิดจะซื้อที่เอาไว้นะคะอันนี้จะทำให้เกิดมูลค่าแต่ต้องลงไปตรวจสอบนะในเรื่องของเอกสารที่ด้วยตัวเองด้วยนะคะบางคนไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องการเงินเลยแต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่เรากำลังจะไปรางวัดที่นะคะหรือว่ากำลังจะไปดูที่ดูทางอะนะคะมันก็อาจจะเกิดค่าใช้จ่ายบ้างแหละนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์บางคนมีความคิดที่จะซื้อโทรศัพท์ใหม่อ่านะคะอันนี้ก็มองว่ามันเป็นไพ่ทรัพย์สินน่ะนะฉะนั้นก็ถือว่าในช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการเงินที่ยังเคลื่อนไหวในทิศทางที่ดีอยู่แต่ถ้าหากว่ามีคนมาบอกว่าไปค้ำประกันให้หน่อยอันนี้ต้องระวังแล้วนะห้ามค้ำประกันเด็ดขาดคนไหนที่กำลังประกาศขายบ้านขายที่ก็จะมีคนโทรศัพท์มานะคะติดต่อนะคะขอพูดคุยเจรจาเรื่องอ่าราคานะคะฉะนั้นถือว่านะคะก็เป็นเดือนที่นะคะเราต้องเคลื่อนไหวนะคะในเรื่องของความคิดที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะต้องเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็ต้องกล้าตัดสินใจด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักมีคนเข้ามาคุยนะแต่ยังเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยถือว่าเป็นความรักที่ต้องปรับกันต้องหาเวลาใกล้ชิดกันให้มากหน่อยนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์เดือนนี้ขยันมากนะคะถือว่าเป็นเดือนที่สามารถสร้างผลงานนะคะแล้วก็นะคะทำให้เกิดความก้าวหน้ามากๆเลยนะคะแต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะเพราะจะเป็นเดือนที่เราวิ่งเต้นกับเรื่องของการทำงานหรือต้องลงไปทำด้วยตัวเองแต่เกิดประโยชน์นะการทำงานนะคะจากก้าวหน้าแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีค่ะเพราะเป็นคนขยันยิ่งทำงานมากเท่าไหร่นะคะเงินยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะคะส่วนเรื่องของความรักนี้คนโสดนี่คือ ให้ความสำคัญกับเรื่องงานเรื่องเงินน่ะนะก็อาจจะมองว่ามีคนมาคุยอยู่แต่ว่ายังไม่มีเวลานะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะก็เป็นความรักที่ต้องปรับกันนะเพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะพยายามทำงานหาเงินนะจนไม่มีเวลาใกล้ชิดกันบ้างนะนี่ให้ไปปรับกันให้มากๆนะคะคนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะคะมองว่าในเรื่องของการทำงานนี้ยังส่งผลในด้านดียังเกิดความราบรื่นโดยเฉพาะเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนนะคะอาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดคนรักคนในครอบครัวเพื่อนสนิทหรือคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานด้วยการเงินนี่รายได้นะยังเกิดสภาพคล่องนะคะอาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินนะส่วนเรื่องของความรักนี่เด่นนะคะเพราะว่าคนโสดจะพบรักแต่อยากให้ตรวจสอบนิดนึงว่าคนที่เข้ามาเขามีคู่มีครอบครัวหรือยังนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีเรื่องของการมั่นหมายมีเรื่องของข่าวดีมีงานวิวาเกิดขึ้นนะคะนี่ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะเป็นความรักที่ยังหวานชื่นอยู่แต่ถ้าเดือนนี้เงียบสนิทเลยนะคะไม่มีข่าวดีคนรักก็เฉยนะคะไม่ได้เข้ามาทำให้เราเกิดความกระชุ่มกระชวยอะไรต้องระวังเรื่องของมือที่สามนะคะก็ต้องไปใส่ใจคู่ครองคนรักของตัวเองด้วยนะคะอันนี้ก็มองว่ายังไงก็ดีอะทั้งเรื่องงานการเงินเรื่องของความรักนะคะแต่เด่นคือเรื่องของความรักนะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีมะเมียนะคะ ก็มองว่า อิทธิพลของไพ่ อุปสรรคเข้ามา มันก็เป็นงานยากงานเหนื่อยนี่แหละนะคะ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องจัดการนะคะ โดยเฉพาะช่วงการปรับเปลี่ยนในช่วงต้นเดือนนะคะ แต่อะไรก็ตามที่เข้ามามันทำให้นะคะ คนที่เกิดปีมะเมียเนี่ยนะคะ ได้รับโอกาสเหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือนะคะ ในทุกๆเรื่องนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่นนะคะ เกิดความสำเร็จก็คือวันพุธค่ะ วันพฤหัส วันจันทร์ วันอังคาร วันศุกร์ วันเสาร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรจะสอดคล้องกันหรือเปล่า ไพ่แสงสุขบอกว่าการทำงานมีการเคลื่อนไหวนะคะ แต่ให้ระวังนะ จะมีคนเข้ามาสอดแนม เข้ามานะคะ แอบดูข้อมูลนะของคนที่เกิดปีมะเมีย คือลักษณะแบบเข้ามาก๊อปผลงานน่ะนะคะ ฉะนั้นก็ต้องรอบคอบด้วย แล้วก็เอกสารด้านการทำงานต่างๆ ก็ยังต้องตรวจสอบ โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังจะลงทุนอะไร ต้องหาข้อมูล คืองานในช่วงนี้มันจะมีปัญหาให้เราต้องแก้ไขไง ฉะนั้นเรายังต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ จะเป็นเดือนที่ถูกกดดันเรื่องของการทำงานด้วย เพราะจะมีปัญหาเฉพาะหน้ามากนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยเป็นเดือนที่มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะนะ บางคนก็กำลังแบบสร้างครอบครัวไงนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในครอบครัวบ้าง มีลูกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่คนที่เกิดปีมะเมียยอมจ่ายอะนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบหนักอกหนักใจกับภาระอะไรนะคะ แล้วก็คุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงินด้วยนะคะ แต่ถ้าถามว่าถ้ามีปัญหาด้านการเงินจะสามารถแก้ไขไปได้ไหม ก็ยังแก้ไขไปได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสด ไพ่แสงสุขบอกมีคนเข้ามาคุยนะ หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆกลับมาคุย แต่ยังไม่ใช่ความรักที่ลงตัวนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามีปัญหาชีวิตรักชีวิตคู่แล้ว ต้องกลับไปเคลียร์ปัญหาใจกันนะคะ ไม่งั้นจะมีเรื่องของเอ่อชีวิตรักที่อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ ได้ง่าย สุขภาพร่างกายก็ให้ระมัดระวังอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปัญหาด้านเส้นเอ็นนะคะ บางคนก็เป็นโรคหวัดภูมิแพ้ด้วย แล้วก็อาการร้อนในนะ หรือการอักเสบในช่องปากนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ